ตีไมโลทำไมล่ะคะ หาแองจี้เลยคิดถึงแองจี้ไม่ใช่เหรอ ส้ม ส้มจะแง้นไปไหนลูก กินหญ้ากับบราวนี่นั่นแหละ ไม่ต้องร้องก็เดินเล่นในบ้านนี่แหละ แม่ก็นั่งอยู่เนี่ย ไมโลเก่งได้ลูกไม้เล่นแล้ว เอามาเล่นที่กว้างๆสิไมโล เจอตัวอะไรไมโล